มือปุยอยู่เด้อแล ก่อนเศร้าเขาแต่งคำลงส่งโตบ่าวสาว คิดไว้ล่วงหน้า ผ้าปูต้องเป็นสีขาว เตียงอ่อนยาวยาวอ่อนหนาวเขาต้องกอดกัน บ่เหลือแท้ๆแสงไฟดับลง
เสี่ยวโจ๊กพุ่นติ
ส่องสอดโจ เห็นภาพเหตุการณ์เหล่านั้น โอ้ยใจสิขาดเขาพากันขึ้นสวรรค์ ฟังเสียงเตียงลันเตียงกันใจตายเด้ นอ เหลือใจนั่งโต เขานอนกัดเอวปวด ถึงเจ็บถึงปวดก่อนเขา
จัดเต็มจัดหนักแม่ป้าจัดเต็มจัดหนัก ใส่กันกับกู เพื่อให้ตอบสนองกับของ สวยสวยพี่น้องฟังข่อย นกแก้แก้บินขวนไปคอย ยะสวาสิริชัยของอ่อยขั้นของอ่อยแอนอรดีก็ติดดอก
อ้าว
นี่
ว่าไหว
ละมองติด
วันนี้มองติด
มองนี่ล่ะ
แม่ป้า
ครับผม
มีคนโทรหาเจ้าวางไหนก่อน
ฮัลโหลฮัลโหลแม่ปัตตานีบ่คอยไม่ล้ากันหรอกแม่ป้าเป็นยังไงนดีก็ไปสิริชัยก็ไม่มีลูกจักเทียพะนะ คอยก็ว่าโอ๊ยกูจะไปโหน้ำเขาเตี้ยกูไม่ได้ว่าเขาสีกันใช่หรอก จังไหนก็มาถามคอยมาดิแม่บัดนี้เขาก็ว่ามีจักเทีย เขาก็สิยันนี่เขาก็สินี่ล่ะมันดูดน้องกูเนาะ วาย
แสดงว่า
แสดงมาบอยศิริชัยก็เป็นลูกแอนอรดี
เพราะว่า
มันก็สิดูดน้องกันนั่นแหละ
เอาอย่ามาเด้อ
นั่น
บัดห้าซ้อดูดน้องบอดไป
โอ้ โอ้ไปตัวเนาะ
เฮ้ยเห็นลูกกันที
มื่อนี้แม่ข่อยก็มาได้แม่แอนอรดียาโอ้แม่เฒ่ามาบังลูกเขยได้มื่อนี้
ที่ นั่งอยู่ใส่
นั่งอยู่ตรงกลาง
หันใจยิ้มมาละมึง
หันใจยิ้มบ่
รายงานตัวไป
แล้วถ้าได้รายงานตัวเดี๋ยวเอาเงินสักก่อน
ไล่ละแม่
หัวควยโอ้หัวใจนิสัยพอดีโอเคค่ะ โอ้พี่น้องจบจากคอนเสิร์ตดีเจอกันกับอีสานลำเพลินนางเอกไม่พัสลีกับพระเอกแจ็คกี้
ครับผม บอกกันเลย
จ้ะจบจากนี้ไปเจอกันกับคอนเสิร์ตใหม่พัชรีเต็มรูปแบบ